ข่าวดีรัฐประกาศ แจกเงินคนละ สามพัน บาท ให้คนไทยปีใหม่นี้ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ แค่มีบัตรก็สามารถรับเงินได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ทางรัฐบาลนะคะ ก็ได้ประกาศแล้วนะคะว่าจะแจกเงินเยียวยาคนละ สามพัน บาทนะคะ ให้กับคนไทยนะคะ ในช่วงปีใหม่นี้นะคะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ แค่มีบัตรนะคะ ก็สามารถที่จะรับเงินได้เลยนะคะ ซึ่งเงินจำนวน สามพัน บาทนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะแจกให้นะคะสำหรับคนไทยทุกคนนะคะที่มีบัตรนะคะ ก็สามารถที่จะรับเงิน สามพัน บาทนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะแจกในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทุกคนนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ นั่นก็คือโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนะคะ จากการที่โครงการคนละครึ่งในเฟสแรกนะคะ ก็ได้เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าที่ผ่านมานะคะ ทางรัฐบาลนะคะ ก็ได้จัดขึ้นเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับฐานรากนะคะ ในโครงการคนละครึ่งนี้นะคะ โดยให้ผู้ประกอบการรายย่อยนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่หาบเร่แผงลอยนะคะ มีรายได้จากการขายสินค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยทางภาครัฐนะคะ ก็จะร่วมจ่ายค่าอาหารค่าเครื่องดื่ม และก็ค่าสินค้าทั่วไปผ่านฝ่ายผู้ซื้อนะคะจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยก็จะได้รับไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวันนะคะ หรือว่าได้รับไม่เกินที่จำนวน สามพัน บาทต่อคนนะคะ ตลอดอายุของโครงการนะคะ ซึ่งโครงการคนละครึ่งในเฟสแรกนั้นนะคะ ก็ได้การตอบรับจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีเลยนะคะ ทีนี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็มีแนวคิดนะคะว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สอง ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยนะคะ ทีนี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งในเฟสแรกไปแล้วนะคะ จะสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ในเฟสที่สองได้หรือไม่นั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคุณกฤษดาจีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะว่ามาตรการคนละครึ่งในระยะที่สอง หรือว่าเฟสที่สองนะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนและก็ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งในเฟสแรกไปแล้วนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในเฟสที่สองต่อได้เลยนะคะ แต่มีเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขก็คือคนที่ได้รับสิทธิ์ในเฟสแรกแล้วนั้นนะคะ ก็จะต้องใช้จ่ายเงินที่ได้รับจำนวน สามพัน บาท ให้ครบภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะจากนั้นนะคะทางระบบนะคะก็จะมีปุ่มหรือว่าข้อความให้กับผู้ที่ลงทะเบียนเฟสแรก กดยืนยันนะคะว่าจะเข้าร่วมมาตรการต่อหรือไม่นะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ กดยืนยันนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองต่อได้ทันทีเลยนะคะ ซึ่งก็จะได้รับสิทธิ์ต่อเลยนะคะ ซึ่งนายกฤษดานะคะยังกล่าวอีกนะคะว่า ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนคนละครึ่งใหม่นะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งในรอบที่สอง หรือว่าเฟสที่สองนะคะ ก็จะได้รับเฉพาะในส่วนของโครงการเฟสที่สองเท่านั้นนะคะ จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังจำนวน สามพัน บาทเหมือนในเฟสแรกนะคะ ซึ่งก็คาดว่าทั้งหมดนี้ก็จะมีความชัดเจนในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ทั้งเรื่องของวงเงินนะคะ แล้วก็จำนวนสิทธิ์ที่จะขยายเพิ่มนะคะ โดยจะต้องไปดูในวงเงินของงบประมาณที่ใช้นะคะ ซึ่งทางเบื้องต้นนะคะ ทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ยืนยันนะคะว่ามีเม็ดเงินเพียงพอที่จะเอามาทำโครงการนี้นะคะ ซึ่งงบประมาณนะคะที่ใช้ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองนี้นะคะ ก็จะเป็นเงินในส่วนของพระราชกำหนดเงินกู้จำนวนหนึ่งล้านล้านบาทนะคะ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งก็มีอยู่จำนวน สี่แสนล้านบาทนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ วงเงินเหลือที่จะสามารถนำมาใช้ได้นะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ สองแสนล้านบาทนะคะ โดยทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ต้องทำรายละเอียดนะคะ เสนอสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช.ก่อนนะคะ และคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ เพื่อพิจารณารายละเอียดให้เรียบร้อยเสียก่อนนะคะ สรุปนะคะก็คือว่าโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่ได้รับโครงการคนละครึ่งในเฟสแรกแล้วนะคะ ถ้าอยากรับสิทธิ์ต่อในเฟสที่สองนะคะ ก็จะต้องใช้เงิน สามพัน บาทให้หมดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ถึงจะได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสที่สองต่อนะคะ นี่นะคะก็เป็นโครงการนะคะที่ทางรัฐบาลนะคะ จะทำการแจกของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะ อีกคนละ สามพัน บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่มีบัตรประชาชนนะคะ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ก็สามารถที่จะลงทะเบียนรับสิทธิ์นี้ได้นะคะ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนโครงการนี้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ